รับผิดชอบทั้งประเทศเลยนะ
ท่านมาเหนือพรรคการเมือง
เนื้อ
เหนือนักการเมืองด้วย
บวรศักดิ์ เล่นคำไม่ถูก
<laughs> ฮะ
และประยุทธ์ก็ไม่ได้หาเสียง
ฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่คิดจะลงสมัครผู้แทน
ฮะ
เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณบวรศักดิ์วันนี้เป็นครูบาอาจารย์ แต่ไม่ได้ว่าท่านนะฮะท่านใช้คำที่เขากลั่นกรองไม่ทัน นะฮะกลั่นกรองไม่ทันหรือเปล่า
ก็มัวแต่สูบบุหรี่ก็อย่างนี้แหละ
หรือความคิดได้แค่นี้
หรือว่า เป็นเพราะตัวเองเคยทำงานให้นักการเมืองกับพรรคการเมืองมาตลอด
จนเคยหรือเปล่า
อ่า
ไม่
ฮะ
ไปทำการบินไทยมาเจ๊งไม่ใช่เหรอ
เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมยอย่างนี้ยังต้องขอตำหนินะฮะว่ามันไม่ใช่ครับนะฮะ
ครับ
ให้และพูดคำว่าท่านนายกให้ความเห็นได้เนี่ยแสดงมีความรู้สึกว่าทั่วไปเขาไม่น่าจะพูดเหรอ
กำ
ไอ้คำนี้ประโยคนี้นะฮะ
ลังจะบอกว่ารัฐมนตรีคนอื่นพูดไม่ได้เหรอ
อย่างนั้นเหรอฮะคุณบวรศักดิ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ ก็ลองไปคัดกรองใหม่นะ
ก็เที่ ยวก่อนพูดคำนี้ไงถ้างั้นก็ ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านนี่ ตายยกทีมนะ เอ้ย
ก็ขู่เขาสิทั้งคณะ
ไปขู่เขา
ให้เอาให้ตามเอาแล้วนะฮะคำพูดที่ว่าคือถือว่านายกให้ความเห็นได้ แสดงว่าคนอื่นให้ความเห็นแล้วไม่ได้
ไม่ได้
หรือทนทั่วไปเขาไม่ให้เหรอฮะ
ไม่ให้
นี่คือคำพูดนี้นะ แล้วก็พูดต่อว่าเพราะเป็นผู้มีความสำคัญเหมือนหัวหน้าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองอันนี้ถ้าก็กดนายกลงไปต่ำ วันนี้เนี่ยเขามาเหนือพรรคการเมืองเหนือนักการเมือง
มาเฉพาะจิต
แล้วก็มาคนเดียวเนี่ยรับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วยนะครับ
ใช่
รับผิดชอบประเทศ <coughs> ประชาชนทั้งประเทศเลยนะครับจะดีจะยังไงอยู่ที่ตัวท่านเลยนะ
คือ ถ้าแพ้ก็ตาย
ครับ
ทั้งตระกูล
ท่านก็บอกอย่างนี้บอกว่าส่วนการให้น้ำหนักต่อการปรับปรุงร่างรัฐธรรมนูญนั้น คุณบวรศักดิ์บอกว่ายังไง ไอ้ประเด็นทักท้วงของท่านพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ข้อวิจารณ์ หรือห่วงใยธรรมดาเอาละนะเพราะว่านายกถือเป็นผู้รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองดังนั้นควรรับฟังโอเค โอเคไหมโอไหมโอไหมพี่ ยังโอนะ
ก็ยังดีนะที
ยังโอ กลั่บทันเนี่ย
ยังรู้ภาษาคนอยู่
กลับนะเสียไปประโยคแรกพารากราฟแรกนี่เสียเลย
ใช่
ขณะเดียวกันนะความเห็นของภาคประชาชนถือเป็นส่วนที่ กรรมาธิการยกร่างต้องรับฟังเช่นเดียวกันท่านก็ยังบอกว่าจะฟังท่านคนเดียวนะ่ะก็เอาละก็ควรรับฟังนะฮะแต่ความสำคัญท่านไปโยงให้กับประชาชนเหมือนจะโยนให้เหนือกว่านายกเลย ภาษาไทยเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณถ้าไม่ฟังเขาจะหาว่าเราฟังแล้วหาเรื่องหรือเปล่า
แม่
ฮะ
แค่ยกตัวอย่างว่านายกแบบเหมือนหัวหน้าพรรค ตัวเขาเองเหมือนลูกพรรคแค่นี้มันก็ผิดแล้ว
ครับ ขณะเดียวกันท่านบอกว่าประเด็นที่ข้อทักท้วงของท่านพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ข้อวิจารณ์หรือห่วงใยธรรมดา เพราะนายกถือเป็นผู้รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองดังนั้นควรรับฟัง ต่อมาพารากราฟต่อมาขณะเดียวกัน อันนี้ยกประชาชนขณะเดียวกันเห็นความเห็นของภาคประชาชนเป็นส่วนที่กรรมาธิการยกร่างต้องรับฟังเช่นเดียวกันก็เท่ากับว่าประชาชน
เอาจริงๆนะ รัฐธรรมนูญปี 50 นะววศักดิ์ก็มีส่วนด้วยท่านประสงค์เป็นประธาน ก็ถามประชาชนทั้งประเทศแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับถามแล้วครับ
เสียเงิน 2,000 กว่าล้านนะ
ครับ
ก็แสดงว่าปี 50 มันใช้ได้ นายกเตือนมาก็บอกว่าก็เอาปี 40 กับปี 50 มาดูกันหน่อยสิ
นั่นคือนายกเนี่ยให้ความสำคัญกับประชาชนแล้ว
ก็เท่ากับว่านายกยอมรับประชาชนเขาอันนี้แล้ว
ฮะ ครับ
จริงๆในใจนายกก็ว่า รัฐธรรมนูญดีหมดนั่นแหละ
อะไรไม่ดีก็ปรับปรุง
แต่พรรคบางพรรคมันไม่เข้าท่า
ใช่
กับข้าราชการเลว
รัฐธรรมนูญดี นะฮะมีบางที่ไม่ดีก็ปรับได้แต่ไอ้คนใช้รัฐธรรมนูญน่ะมันชั่ว
ครับ มันชั่วและมีข้าราชการด้วย
แล้วมาปรับตัวกฎหมายอ่ะ
นี่ท่านพูดวันที่ท่านพูดด้วยนะวันนั้นนะเขาบอกว่า
มันถูกไหม ฮะ
จะไปว่าตำรวจเร็วอย่างเดียวก็ไม่ใช่ข้าราชการตัวดี
อ่า
เหมือนอย่างที่ว่าในทำเนียบมาโกงกันวิโอ้โหถล่มทลายเลย
ติดแอร์ให้ขยะนะ
แต่ปรากฏว่าไปปรับปรุงตัวอาคารน่ะ
อะไร
บ้าไหมอ่ะผมถามประชาชน
และอะไรนะไปซื้อเก้าอี้หลุย
ฮะ
ฮะ
ให้คุณปรับปรุงวัตถุไงแต่ไอ้คนเนี่ยนะมันชั่ว จิตซามมันอยู่ในนั้นมันต้องไล่คนจิตซามออกแต่กลับไปปรับภูมิทัศน์
ใช่
<laughs> ทำเนียบเว้ยทาสีวัตถุว่าเอาต้นไม้ย้ายต้นไม้ว่าแทนนี้ได้จะฟาดงบประมาณนั่นเอง
และ ธรรมดากทมนะเขาไปเก็บขยะทุกวันทุกวัน
ฮะ
อยู่ดีๆไม่ให้เขาเก็บไปจ้างเอกชน
จะกินงบประมาณ
ปรากฏว่าเอกชนเป็นใครทีนี้ บริษัทตัวเอง
พวกมัน เห็นไหมฮะ วันนี้ท่านผู้ฟังฮะ ถ้าเราไม่คิดย้อนกลับไปเนี่ย โอ้โหประเทศไทยนะ ถ้าไม่รวยจริงๆนะชิบหายไปแล้ว ยุค30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันกินกันล่มจมแล้วครับ แล้ววันนี้ผมยังงงท่านประยุทธ์มาเนี่ยยังมีงบมาบริหารประเทศได้ยังไง
อัศจรรย์
<laughs> อาจจะจอรอหันไหม กินซะขนาดนั้นเนี่ยทำบริษัทล้มละลายนะครับ
เออ
หลายบริษัทแล้วครับเจ้าหน้าที่ในบริษัทโกงบริษัทล้มไปในเยอะแล้วบริษัทใหญ่ด้วย
ใช่
เห็นไหมฮะ
ครับ
เอาละ คุณบวรศักดิ์ก็ไปพูดว่าประชาชนถือเป็นส่วนที่กรรมาธิการผมเห็นด้วยที่ประชาชนมีความสำคัญแต่คุณมาพูดพร้อมกับนายกคุณก็พยายามที่ว่านายกกับนายกแต่ประชาชนสำคัญกว่านะจะไปแนวนั้นด้วยแต่เอ้าสำคัญกว่าก็สำคัญกว่าแต่นายกได้พูดว่า 4050 นั่นหมายความว่าท่านยกประชาชนว่าได้มีมติมาแล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะประชามติ
เสียเงินมาแล้ว
เป็นฉันทานุมัติจากประชาชนทั้งประเทศว่าอันนี้น่ะใช้ได้
อืม
แต่ที่มันใช้แล้วเป๋ไปเป๋มาเนี่ยเพราะคนมันชั่วใช่ไหม
ก็ใช่
ใช่ไหมครับคนที่เขียนมาคนที่ดูแลมารัฐธรรมนูญที่แล้วปี 50 เนี่ยก็ไปอุดช่องโหว่ไอ้
นั่นแหละสิ
พูดกันชัดๆงี้ฮะไอ้ปี 40 ยุคนั้นใครฮะระบอบทักษิณโอ้โหเลอเลิศเลยมีช่องว่างหมาลอดแมวขโมยลอดมากินบ้านกินเมืองเยอะแยะ 50 ออกมาตูมปั๊บอุดรูอุดรูอุดรู
อ่า
แม้ทั้งบางรูเอาละจะแก้ไขก็แก้ไขสิ นายกกำลังยกประชาชนน่ะมีความสำคัญพอแล้ว
ครับ
คุณบวรศักดิ์ไม่ต้องมายกตามแล้วล่ะ
จริง
ใช่ไหมครับ และยกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าประชาชนกับท่านนายกก็มีความสำคัญนะไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องพูด
นะ ฮะแล้วก็ท่านบอกเนื่องจากรัฐธรรมนูญนะไม่ใช่ของกรรมาธิการยกร่าง36 คนแต่เป็นของประชาชนทั้ง65 ล้านคนพารากราฟนี้พูดเพื่ออะไร ท่านนายกไม่พูดทำอย่างนี้ คุณก็ยกประชาชนเท่ากัน อันดับที่2เนื่องจากรัฐธรรมนูญนั้นไม่ใช่ของกรรมาธิการยกร่าง36 คนแต่เป็นของประชาชนทั้ง65 ล้านคนก็เท่ากับรัฐธรรมนูญของนายกคนเดียวดิ
ใช่
คุณต้องการคำนี้ป่ะ
ผมจะบอกว่าถ้าคุณอ้างว่า
อ้าว
เป็นของประชาชน65 ล้านคนแล้วทำไมคุณไม่เอาปี 40 กับปี 50 บวกกันล่ะ
ก็มติของประชาชนเหมือนกัน
เป็นแล้ว
เป็นไปแล้วผ่านไปแล้ว
ก็เหมือนนายกเปยขึ้นมาน่ะอย่าไปลากให้เป็นพิเศษมาหลามากนักลากภาษาคนบ้างสิ
ครับ ภาษาคนท่านบอกเอาธรรมดาไอ้น้องเอ้ย
ไอ้ผู้เคยพูดนะ แต่พี่การุณกับท่านไพศาลผู้เป็นคนไปลากสองคนน่ะ
โอ้จบ
ครึ่งวันจบ
นะ
ดีกว่าได้พระนายบวรศักดิ์
ไอ้คราวนี้ฮะถ้าตรงนี้ผ่านไปถ้าไม่คิดก็ดีนะครับ
300,000 เท่า
อันนี้ผมว่าคุณบวรศักดิ์ไม่คิดอะไรไม่ดีกับนายกหรอกแต่ว่าเป็นถึงขนาดนี้แล้วสามารถจะพลาดพลั้งได้ ตกถ้อยคำบางถ้อยคำได้เพราะอาจจะท่านจะเรียนแต่กฎหมายแต่กฎหมายคือพูดแต่หลักเกณฑ์แต่ว่าการใช้ภาษาสลวยนี่ไม่เป็น เนื่องจากรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ของกรรมาธิการยกร่าง36 คนพูดอันนี้ทำไม
พูดขึ้นมาทำไม
แต่เป็นของประชาชนทั้ง65 ล้านคนก็นายกเป็นคนบอกไอ้4050มาดู
เออเอามาด
อะไรดีก็เอาอะไรไม่ดีก็ปราบให้ธรรมดาธรรมดาอย่าวิวิสมารา
ู
และคุณพูดคำว่าเนื่องจากรัฐธรรมนูญนี่ไม่ใช่ของกรรมาธิการยกร่าง36 คนถูก แล้วก็ที่ทั้งหมดเป็นของประชาชน65 ล้านก็หมายความคุณจะกำลังจะบอกว่ารัฐธรรมนูญจะทำตามนายกว่าเป็นของนายกคนเดียวนะจะพูดอย่างนั้นเหรอ
พูดกับพูดนะบวรศักดิ์เอาแค่
อ้าว
ที่มาของสวนี่นะ ผมเป็นสวเก่าเนี่ย ผมยังเชื่อว่าผมไปสมัครผมก็ตกรอบแรกตกอะไรตกจากการคัดกรองของกรรมการเขานะ
ครับ
เพราะมันพิสดารผมกล่าวหาเลยว่า ตามร่างคุณเนี่ยร่างเพื่อให้ข้าราชการเกษียณ
ได้เป็นเท่านั้นเอง
โดยเฉพาะปลัดแก่ๆ
เอาละต่อมาฮะ ต่อมาอีกนะฮะ โดยการรับฟังความเห็นของประชาชนนั้นกรรมาธิการยกร่างจะนำไปพิจารณาประกอบการแก้ไขหรือปรับปรุงในช่วง 60 วันคือนับตั้งแต่ 25 พฤษภาคม เอาล่ะต่อมาฮะคุณบวรศักดิ์ยังพูดต่อนะครับ ท่านเปิดสัมมนาหัวข้อพลเมืองเป็นใหญ่ในรัฐธรรมนูญนะใช้หัวข้อนี้นะฮะ กล่าวเปิดสัมมนาในหัวข้อพลเมืองเป็นใหญ่ ในรัฐธรรมนูญบอกว่าภาพรวมรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้สิทธิประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น ทั้งการตรวจสอบ ผ่านสมัชชาคุณธรรมแล้วก็สามารถทำประชามติ ถอดถอนนักการเมืองได้และการผลักดันกฎหมาย เมื่อยุบสภาแล้วร่างกฎหมายของประชาชนก็จะยังไม่ตก ส่วนบุคคลที่จะเข้ามาเป็นสสต่อไปเนี้ยไม่ต้องจบปริญญาตรี ก็เพราะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยคนเรียนสูงมักชั่ว ชาวบ้านก็อย่าไปไว้ใจ
เขาก็พูดดีนะ
ให้คำนึงถึงความดีของบุคคลอันนี้ถูก
เขา ท่านเองก็ด็อกเตอร์นะ
ฮะ ท่านพูดอันนี้ถู
ก็ได้สิ
ฮะ
กมากไอ้เรื่องที่พูดจะเอาใจประชาชนที่ถูกแต่พูดเกี่ยวกับนายกเนี่ย
ไม่
แม่งแม่งแม่ง
แต่ตอนนี้ผมยังสนใจ
แม่งแม่ง
ผมยังกำลังไอ้ ข้อข้องใจท่านจริยธรรมในตัวท่านอยู่นะ
ครับ
ที่ยอมรับว่าตัวเองนี่คือประธานบริษัทไอ้ถ่านหินคกที่ระยอง ได้ใบรอง4เมื่อ ท่านประยุทธ์เป็นนายกนี่แหละ และถ่านประเทศจีนไม่มีเลยถ่านหินคกเพราะเขากลัวมะเร็งกินบ้านเขา
ก็ไอโรงงานนี้จีนไม่ให้ตั้ง
และตัวเองไปเป็นขี้ข้า
ฮะ
จีนได้ยังไง จนบัดนี้ยัง
บวรศักดิ์
ไม่กล้าที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเดินเครื่องนะ
ฮะ
เดินได้ไงชาวบ้านเขาบอกว่า มันผิดกฎหมายหนำซ้ำยังบุกรุกลำรางสาธารณะ
เอา
เพราะนั้นที่บอกว่าไอ้พวกด็อกเตอร์
นี่ฮะ
เรียนสูงแล้วชั่วเนี่ย
คนเรียนสูงมักชั่ว มักชั่วคือไม่ได้ทั่วไปหมด
ผมว่าท่านพูดน่าจะถูก
แต่คำนี้ก็มีศัตรูแต่ก็อุตส่าห์พูดมันหลุดไปตามปากหรือเปล่าเราไม่ทราบ
แบบ
นะฮะ
ไม่ไปจากใจอ่ะ
ชาวบ้านอย่าไว้ใจให้คำนึงถึงความดีของบุคคลแทนอันนี้ถูก นะฮะ ส่วนเป้าประสงค์ของรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปคือต้องจัดให้มีความปรองดองในชาติและส่วนตัวเนี่ยเห็นควรให้จัดทำประชามตินะฮะ อเนกมาเลยเดี๋ยวก่อนอเนกพูดก่อนแล้วค่อยพัก
เราธรรมทัศน์
อเนกเหล่าธรรมทัศน์
ฮะ
คนที่จะพูดแทนนักการเมืองนักการเมืองซีกไหนซีกเสียอำนาจหรือเปล่าผมไม่ทราบ
ครับ
เพราะท่านไม่ได้บอกว่าท่านเป็น
ปองดอง ดังที่สุดคือปองดอง
ผมตลกกับท่านนะฮะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำเพื่อให้การเมือง ใสสะอาดและก็สิ่งที่ประชาชนต้องการอย่างหนึ่งคือ ความปรองดองสามัคคีของคนในชาติ อเนกต้องมาตัวนี้อยู่แล้ว
ชาวบ้านเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะอาจารย์อเนก
นี่ไงผมอะไรจะบอกเขาดิไงฮะ
ผมเจอตุ๊ดตู่ก็น้องเป็นยังไงสบายดีไหม
แก
ไม่ เราไม่มีอะไรกันนะ
ตีความพลาด
อย่ามาบอกว่าสีแดงกับสีเหลืองวันนี้มัน
ผมกำลังมองงี้ฮะ
เขาไม่ได้มีอะไรกัน
มองว่าท่านมาเป็นตัวแทนอะไร ผมมองงี้นะฮะท่านบอกว่าความปรองดองของสามัคคีของคนในชาติที่ต้องการมากกว่า8 ปีที่ประเทศไม่มีปัญหา ที่มีปัญหาจากการชุมนุม คุณไม่ได้ไปชุมนุมกับเขาหรอกครับผมรู้ วันนี้อยากจะถามประชาชนว่าอยากได้รับความปรองดองกันหรือไม่
ประชาชนคนไหนอ่ะ
ใครเดี๋ยวฮะปรองดองใครก็ชอบ แต่ปรองดองกับใครแล้วเว้ยเฮ้ย
จะบอกว่าเขาใหญ่เขาบุกรุกไปแล้วเป็นสนามรถแข่งแล้วก็ให้เขาเป็นไปเถอะ
นะ อย่างนั้นหรือ
อย่าไปจับเขาท่านสมหมาย
เดี๋ยวจะไม่ปรองดองหรือ
ท่านอุศดีอย่าไปจับเขา
อ่า
ไพบูลย์ แต่ไพบูลย์ก็บอกว่าใครบุกรุก ป่าจับให้หมด ก็จะบอกว่าท่านไพบูลย์คุ้มสายยาไม่ต้องไปจับมันหรอกในไหนมันก็ยึดแล้ว
ก็ไอ้เขาใหญ่เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของและบริหารอยู่เนี่ยมันเป็นคนดั้งเดิมของชวลิตนะ
เอาอย่างนั้นแหละ
เอาหลังจากนั้นเนี่ยพอชวลิต
แต่กฐินผงนะ
เซ็งพรรคให้กับเพื่อไทยไปแล้วเนี่ยไทยรักไทยไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับทักษิณนะเพราะนั้นอย่าจับมันเดี๋ยวจะไม่ปรองดองเอาอย่างนั้นเหรอ
หรืออยากจะบอกว่า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ขนาดทำกฐินไป
เอาละพอละ
อเมริกา <laughs> เจอผมก็ยังไม่จับอย่างนั้นแหละ
นะแต่จริงๆนะท่านบอกว่าความปรองดองไม่ได้ทำให้เกิดได้ง่ายหรอก ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มีกลไกที่พยายามให้เกิดขึ้นให้ได้ อย่างระบบเลือกตั้งจะเห็นเป็นรัฐบาลผสมสองฝ่ายที่เคยเป็นคู่ขัดแย้งกันต้องพยายามลบความขัดแย้งคุณอเนกครับ สองฝ่ายคือฝ่ายไหนครับ
ใครอ่ะเอาถามจริงๆ
ช่วยบอกทีนะครับที่ขัดแย้งเนี่ยขัดแย้งรัฐธรรมนูญหรือขัดแย้งเรื่องอะไรครับ เขาไม่ได้ขัดแย้งกันเลยในด้านการเมืองเขาขัดแย้งกับคนชั่วคนโกงแผ่นดินกินชาติอันนี้เขารับไม่ได้เขาขัดแย้งกับคนที่ละเมิด
ไอ้นัก การเมืองฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
และ
มันก็พูดกันในสภา
กับคนที่จับจ้วงสถาบันวันนี้ประชาชนกลุ่มนี้ไม่เอาคนพวกนี้และคุณจะเอาคนเหล่านี้มาปรองดองกับคนที่ไม่เอาเนี่ยมันบ้าแล้ว
สุดท้ายก็กินข้าวจานเดียวกันนั่นแหละ ถูก
คุณจะเอามารวมกันไม่ได้ครับ
อย่างพวกโกงข้าวอย่างนี้
ฮะ
เราจะปรองดองกับมันได้ยังไง
แล้วก็ยังไงฮะท่านบอกว่า
กฎคือกฎหมายคือหมายแหละ
จะให้เป็นรัฐบาลผสมสองฝ่ายที่เคยเป็นคู่ขัดแย้งกันต้องพยายามลบความขัดแย้งนั้นหรือทำให้เป็นระบบสันติวิธี
อ่า
<laughs> แค่นี้คุณเป็นครูบาอาจารย์คุณจะตีไม่ออกเลยว่า